มันบวช ใช่ไหม
ใช่ไหม
เราไม่ศรัทธา ไอ้คำว่าเราไม่ศรัทธาเนี่ยเป็นยังไง
อุปัชฌาย์องค์ไหนท่านไม่เคยห้ามจะเอาอุปัชฌาย์จากไหนมาท่านก็ไม่เคยห้าม
ไม่ไม่ใช่
ฟังฟังฟังผมบ้างดิ
ใหญ่ไม่มีคนมา
ฟังครับฟังครับโบสถ์
หากินน่ะ
เอาไม่ว่า
ไม่ใช่
ไอ้โธ่ไม่ใช่ศรัทธา
ทำบุญทำทานกันได้ณปัจจุบันเนี่ยนะ ผมเนี่ยปัดง่ายๆเลยครับ
บอกคุณจะมีความหมายไหม
ประชาชนไม่มีสิทธิ์คิดเลยไงคนทางคานเนี่ย
รู้ไหมถามหน่อย
แล้วจบยัง
แล้วชาวบ้านเขาใส่บาตรให้กินไหม
ดูที่ความศรัทธาเป็นยังไง
จบยังครับ
มันไม่มีจบแล้วตรงเนี้ย ชาวบ้านนี่เป็นใคร
ครับว่ามา แต่ตั้งว่าไง
แล้วผู้บังคับบัญชากำลังจะมานะตอนนี้ขอให้สงบเชื่อผมเถอะเพราะว่ายังไงผมก็พวกทั้งไม่มีพวกอยู่แล้วเพราะผมพวกพวกพวกเราอยู่แล้วแต่ว่าขอให้สงบก่อน
เราจะเอาออกวันนี้
ไม่ให้ไม่ให้
พี่ยา เอาเขาไม่คนเดียวเลย เขาไม่คนเดียวเลย
กินกันมาเท่าไหร่แล้ว
เพราะไม่อย่าไปโต้เถียงกันนะครับอย่าไปโต้เถียงกันเลย
ทำไมทำไม ไปไหนไป
ก็เกณฑ์กันมาอย่างที่เราเห็นนะฮะ ดันกันชาวบ้านเข้าไปปะทะกัน ซึ่งพวกเราเนี่ยไม่ไม่อยากไม่เป็นการอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับอยากเจรจาด้วยสันติวิธี ว่าสิ่งไหนเป็นยังไงแค่นั้นเองครับ ไม่ต้องการที่จะมามีเรื่องมาทะเลาะวิวาทมาอะไรกันก็ขอความ ยุติธรรมให้กับชาวบ้านหน่อยแค่นั้นเอง นะครับ คือขอความยุติธรรมให้กับชาวบ้านหน่อย ชาวตำบลบางคลานหน่อยครับ นะครับสุดท้ายก็มีแค่นี้ครับ นะช่วยเหลือหน่อยครับช่วยเหลือชาวบ้านหน่อยชาวบ้านขอแค่นี้เอง นะครับขอความเป็นธรรมให้กับชาวตำบลบางคลานหน่อย เพราะที่ผ่านมาเจ็ดปีเนี่ยเงียบหมด แต่ชาวบ้านโดนคดี โดนคดีบุกรุกขัดขวางบุกรุกขัดขวางอยู่แค่นี้มีสองคดี แล้วจากบางคลานน่ะไปศาลพิจิตรเนี่ย ไปกลับร้อยกว่าโล ไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆนะครับแล้วชาวบ้านเนี่ยถามว่า ไม่ใช่คนมีตังค์ เงินประกันตัวตรงไหนอ่ะ บางคนต้องเอาจอง ไปไว้กับ มีคนมีตังค์เพื่อมาประกันตัวอ้าวมาโดน
ความสงบเรียบร้อย ซึ่งถ้าเกิด กราบไหว้บูชา เมื่อมีการขัดแย้งกัน ไปแจ้งไปว่า ทีนี้มันมันมันเห็น ทางตำรวจก็มีท่านเนาะ ตัวเซิร์ฟเวอร์อยู่ตรงไหน